สวัสดีครับ วันนี้มาคุยเรื่อง Line นะครับ Line ที่เราใช้อยู่ประจำวัน ไม่แน่ใจว่ามีใครใช้ฟังก์ชัน timeline ของเขาไหมฮะก็คือโพสต์รูปโพสต์ข้อความ นะครับ แล้วก็จะมีคนมากดไลค์มาคอมเมนต์ได้นะครับ ผมเข้าใจว่า ฟังก์ชันนี้ก็คล้ายคลึงกับฟังก์ชันของ WeChat ของจีนนะครับ ดูผิวเผินเนี่ยสองฟังก์ชันนี้คล้ายๆกัน WeChat ก็มีฟังก์ชันนี้สามารถโพสต์รูปได้ แต่มันจะมี key บางอย่างที่ทำให้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ทำให้ WeChat ฟังก์ชันนี้ใน WeChat ค่อนข้างสำเร็จมากๆนะครับ แต่ฟังก์ชันนี้ใน Line ค่อนข้างจะ fail สำหรับผมนะฮะเพราะผมไม่ค่อยเห็นมีใครเล่น ยกเว้นช่วงนี้เห็นแดกโฆษณานะครับ ความต่างมันอยู่ตรง positioning ของ product นะครับ คือ timeline ของ Line เนี่ย ผมรู้สึกว่าเขากำลัง positioning ตัวเองให้เทียบเท่ากับ Facebook กลายเป็น social network นะครับ กลายเป็น social media social network เหมือน IG เหมือน Facebook แต่ว่า WeChat ไปอีกแนวหนึ่ง เขาจะไม่ได้ไปแนวนี้ เขาไปแนวตรงข้าม ก็คือบงวงที่เล็กลง นั่นคือ inner circle เพราะอะไร โดยธรรมชาติ list ที่เรามีใน Line ใน WeChat เนี่ย ต้องเป็นคนที่เรารู้จัก เช่นครอบครัวเรานะครับ เพื่อนที่ทำงานนะครับ เพื่อนที่มหาลัย เพื่อนประจำวันของเรา นะครับ อย่างน้อยๆต้องเป็นคนที่เราเคยรู้จักเคยติดต่อเคยสื่อสาร โดยตรงนะครับ มันจะแตกต่างกับเพื่อนที่เราอยู่ใน IG อยู่ใน Facebook ส่วนใหญ่แล้วเราไม่รู้จักเลย นะครับ ฉะนั้นเมื่อคนต้องเข้าไปในตลาดที่มันเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยควรไปแข่งกับคู่แข่งที่ใหญ่อยู่แล้ว โดยที่ไม่ differentiate ตัวเองออกไปเนี่ย ก็ค่อนข้างยากนะครับ ทีนี้ฐานะที่เป็น Line เนี่ยข้อดีกว่า Facebook Instagram คือคน มีคนอยู่ใน list ของเราเนี่ย เป็นเพื่อนเป็นคนที่แตกต่างกับอยู่ใน Facebook นะคนต้องใช้ตรงนี้ให้แตก นะครับ ฉะนั้น Key Function ที่ Line ควรจะปรับปรุงนะฮะ ผมโพสต์รูปอะไรไป วันนี้จะมีพ่อแม่ผม พี่น้องที่ทำงาน เพื่อนที่มหาลัย มาคอมเมนต์ คนเห็นหมดเลย มากดไลค์คนก็เห็นหมดเลย คนต้องเปลี่ยนนะครับ สมมติผมมีเพื่อน3กลุ่มนะฮะ เพื่อนมหาลัย เพื่อนที่ทำงาน ครอบครัวนะ สมมตินะผมมีคน3กลุ่มนี้ นะฮะแล้วแต่ละกลุ่มเขาก็รู้จักกันภายในของเขาโดยธรรมชาตินะ ผมโพสต์รูปอะไรไปปุ๊บ สมมติว่าเพื่อน ที่มหาลัยมาด่าผมว่า แฟรงค์เมื่อคืนเมาเละเทะ คำพูดนี้คนที่คนจะเห็นคือผม กับคนที่คอมเมนต์ แล้วก็คนที่ คอมเมนต์กับผมเนี่ยเป็นเพื่อนร่วมกัน ก็คือคนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันนั่นนะ ไม่ใช่ว่าผมไปเซตกลุ่มใน setting นะไม่เกี่ยวนะ ถ้า ผมมีเพื่อนคนนี้อยู่ใน list ผมนะครับเพื่อนอีกคนนึงมีคนคนนี้อยู่ใน list เขาด้วยเขาถึงจะเห็นคอมเมนต์นี้ นะครับเราสามคนต้องมีอะไรร่วมกันเขาถึงจะเห็น นะครับนี่คือโดยปริยายคนแยกกลุ่มออกไปโดยธรรมชาติโดยไม่ต้อง setting อะไรเลยระบบจัดการให้เสร็จสรรพให้เรียบร้อย นะครับ ฉะนั้น การที่ทำฟังก์ชันเปลี่ยนแปลงฟังก์ชันแบบนี้คน differentiate ตัวเองออกจาก Facebook ออกจาก IG ทำให้คนที่ใช้ Line รู้ว่าโอเคการโพสต์ตรงนี้มันแตกต่างกับการโพสต์ที่ Facebook การแตกต่างกับ IG นะครับแล้วก็โพสต์โดยไร้กังวลนะครับ ก็จะมีคนใช้เยอะขึ้นเมื่อใช้เยอะขึ้นแน่นอนนั่นก็คือคนที่คนสามารถขายโฆษณาได้เยอะขึ้น นะครับฉะนั้นมีใครทำงานที่ Line นะครับฝากบอก ทีม Line ด้วยเขาอาจจะคิดถึงแล้วก็ได้ ลงไป A/B testing ดูนะครับ ใช้กับคนบางคนกลุ่มบางกลุ่มก่อนก็ได้นะครับลองดูนะครับขอบคุณครับ